สวัสดีครับร้านเพชรประดับยนต์นครสวรรค์นะครับนี่อยู่กับตัวของCAMRY นะครับตัวนี้ 2020 2021 นะครับติดประตูท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็น AUTO LIFT TECH นะครับ ไฟฟ้าแบบท้ายนะครับ ของรถเก๋งนะฮะ มีเปลี่ยนนะครับด้ามจับนะครับตรงนี้นะฮะ ตรงรุ่นเลยนะครับ กดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ตัวสวิตช์เดิมนะครับ กดได้นะ มีระบบกันหนีบด้วยนะครับ ไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับแล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์นะครับเมื่อกี้ก็มีคลิปตัวอย่างมาฮะเตะให้ดูแล้วนะครับตอนนี้ก็จะ นะครับบริเวณตรงกลางนะครับ ลงเองนะฮะ เตะเปิดได้ด้วยนะครับลูกค้ามีกุญแจอยู่ในมือนะครับ ถ้าใช้รีโมทเดิมนะครับกด ตรงบริเวณฝาท้ายนะครับกดปิดกดเปิดได้นะครับ ใส่กุญแจตัวเดิมนะครับเปิดได้เลยนะครับ